ปิดเทอม summer นี้ ไปเรียนภาษาที่ประเทศอังกฤษ เปิดโลกทัศน์ด้วยการไปเรียนรู้วัฒนธรรม ในเมือง Torquay เมืองตากอากาศที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศอังกฤษ ท่องเที่ยวสถานที่ที่น่าสนใจมากมาย รวมทั้งกิจกรรมหลากหลายในทุกๆวัน พิเศษสุด น้องๆยังจะได้ท่องเที่ยวในมหานครลอนดอนถึง 3 วัน 2 คืน ประสบการณ์ดีๆ แบบเนี้ยพลาดไม่ได้แล้วนะครับ รีบจองช่วงนี้มีส่วนลดอีกนะครับ สนใจติดต่อ ProInterEd 02-658-0730